แล้วตัวเนี้ยมันเป็นตัวข้างในนะ ตัวที่สองไอ้ตัวเนี้ยน็อตนะครับต้องยึดจากข้างในนะครับไม่ใช่ข้างนอกนะ คือตัวเนี้ยยึดจากข้างในแล้วยิงเข้าไปที่มันเป็นตัวยาวจะมีสองตัว นี่คือยาวสองตัวจะเป็นแบบนี้ แล้วที่เหลือจะเป็นตัวสั้นคือด้านข้างนี้ ด้านข้างนี้เรายิงจากด้านข้างใน แต่ตัวนี้เราต้องยิงจากด้านนอกเข้าไปนะ เพื่อที่ยิงกับเบ้านี้มันจะเป็นเบ้ายาว เดี๋ยวผมกลับฝั่งลงมานิดนึงนะเพราะมันหนักจริงๆเมื่อกี้นั่งทำตั้งนาน นี่ ลงมาตามร่องแบบนี้นะ เห็นไหม พอดีเป๊ะเลยนะ ก็ยังเหมือนเดิม ยึดตัวที่มันสั้นที่สุดก่อน เพราะมันจะเบา ไอตัวนั้นเขามานั่งยึดกัน ยึดตัวง่ายๆเข้าไปก่อนนะ เข้าใจไหมเวลาทำงาน ต้องทำง่ายๆเข้าไปก่อน ถ้าอยู่ทำยาก มันก็จะยากมาก นะเข้าละ ยึดให้ได้ตัวหนึ่งก่อน ยึดเสร็จก่อนแล้วก็ยึดตัวนู้นข้างในนู้น ข้างในฝั่งนู้นนะเดี๋ยวปีฝั่งนู้นนะ นี่คือยึดตัวด้านในฝั่งด้านในนะครับ ปรับองศานิดนึง โอเคปรับองศาเสร็จแล้ว ยึดตัวนอก ยึดตัวยาวใช้ตัวนี้นะ ยึดเข้าไปแบบนี้นะตัวนี้ใส่ยากนิดนึงนะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ เนี่ยปราบเซียนเลยตัวเนี้ย ผมบอกไว้ก่อนตัวนี้ปราบเซียนมากเพราะว่าอะไร ต้องใช้บล็อกยึดครับ ยึดบล็อกยาวด้วยนะบล็อกสั้นไม่ได้ ยึดแบบนี้ยึดนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ออก เบอร์17นะครับอย่าลืมว่าจำว่าเบอร์17นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปข้างในยึดแบบนี้ นี่ เอาให้ตรงรู สองรูนะเพราะว่า เวลายึดอ่ะมันจะไม่เหมือนเพราะว่ารูมันตกน้ำหนักมันเยอะ นี่น้ำหนักมันเยอะใช่ไหมครับเราต้อง โยกอีก เดี๋ยวตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ทำยากมาก หมุนให้เจอรูก่อน ตัวยาก ไม่เจอรู ผมบอกว่าไม่เติมครับ ไม่โดนรู เดี๋ยวเรายื่นไปนิดนึงก่อน เพราะมันจะหนักกว่า รู้แล้วได้รู้แล้ว มันจะมาแล้ว มันจะเอียงนิดนึงนะ เนี่ยได้รูแล้วเห็นไหม มันต้องยกนิดนึงนะครับเพราะมันหนัก นะ ยกนิดนึงแล้วหมุนเข้าไปก่อน โอเคได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเราก็ใช้ตัวนี้ช่วย ตัวนี้ช่วยยึด โอ้ยไม่หลุดไม่เข้าหรอไหม เสร็จแล้วหนึ่งตัว ให้ตัวนี้ช่วย เห็นไหม การปักนะ เดี๋ยวก่อน ยาวโอเคตอนนี้ต่อเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับใช้บล็อกยึดด้วยนะ เสมอนะเพราะมันอันตราย ตอนนี้ก็เหลือแต่ แถวสุดท้ายแล้ว แถวสุดท้ายใส่ง่ายกว่า นะแถว3จบเรียบร้อยแล้ว เหลือแถว4นะครับต่ออีกคลิปหนึ่ง นะครับก็จะมาแบบนี้นะ นี่คือแถว3เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาแถว4นี่คือแถว3ในรถเรียบร้อยเป็นนี้นะ ต่อพับได้เดี๋ยวเราต่อแถว4กัน สักพักหนึ่งนะ มันหนักเหนื่อยแล้ว แถว4ก็อยู่ตรงนี้ประมาณแบบเนี้ย นะ โอเค